เพื่อนๆรู้ไหมล่ะครับว่าเราสามารถเปลี่ยน totem ให้เป็นสกินของเราได้โดยการใช้ Resource Pack นี้ และวิธีทำนั้นก็ไม่ได้ยากเลยแม้แต่นิดเดียว และแซนขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่วิธีการเปลี่ยน totem ให้เป็นสกินใน Minecraft ที่คุณอาจจะอยากรู้ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆเปิด Google เข้ามา แล้วก็ค้นหาว่า Custom Totem Resource Pack กดไปที่เว็บอันบนสุด เสร็จแล้วก็ไปกดปุ่มดาวน์โหลดฝั่งขวาได้เลย แล้วเพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ของ Resource Pack มา แต่ว่าเก็บมันไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งกดอะไร หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดสกินของเรา โดย search ว่า skin mc dot net แล้วก็ใส่ชื่อสกินของเรา หรือว่าสกินใครก็ได้ที่เราอยากขโมยมาใช้อะ <laughs> แล้วก็กดปุ่ม search เสร็จแล้วมันก็จะได้ชื่อสกินออกมา ให้เพื่อนๆกดเข้าไป เลื่อนลงไปข้างล่างแล้วก็กดดาวน์โหลดสกิน หลังจากที่ได้ไฟล์มาแล้ว ก็ให้เพื่อนๆกดออก Google แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่ตามใจ เสร็จแล้วก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็ลากไฟล์ Resource Pack และสกินลงมาในโฟลเดอร์ของเรา จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อสกินของเราให้เป็น Totem of Undying ใส่ underscore ด้วยนะ อย่าลืม พูดจริงนะเนี่ย จากนั้นก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปในไฟล์ zip ของ Resource Pack แล้วก็เข้าโฟลเดอร์ตามผมเลย เสร็จแล้วก็ลบรูป totem มันเก่าออก แล้วก็ใส่สกินของเราเข้าไปใหม่เลย แล้วก็ให้เพื่อนๆหาโฟลเดอร์ที่อยู่ของ Minecraft โดยการเขียนเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์กดเข้าไปใน .minecraft แล้วก็หาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า resource pack กดเข้าไปใน resource pack แล้วก็ลากโฟลเดอร์ custom totem ของเราลงไป เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกดเข้า Minecraft ตามปกติ หลังจากเข้า Minecraft แล้วให้กด Option Resource Pack หาคำว่า Custom Totem แล้วก็กดใช้ได้เลย แค่นี้เอง easy แล้วก็ให้เพื่อนๆสร้างโลกแล้วเข้าไปลองได้เลยว่ามันติดหรือเปล่า เฮ้อนี่ไงมาแล้ว เจ้า XANX Mini ตัวน้อยของผม